ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆจาก Nicky TV นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะครับ ทั้งการสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาแล้วก็ Super Thanks นะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุน Nicky TV ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า rate ด้วยกันนะครับ หรือจะส่งเป็น Super Thanks ก็ยินดีอย่างมากนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแบงค์ห้าห้าห้าที่ส่ง True Wallet เข้ามานะครับ donate เข้ามาขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณทรงกรดนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ แล้วก็คุณสลาวุธเก้าสี่แปดด้วยนะครับสำหรับ Super Thanks นะครับ ขอบคุณมากเลยสวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับ แต่ว่าก่อนจะมาชม World Class Replay ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนค่ากาแฟค่าข้าวค่าไฟนิกกี้ทีวีก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ หรือจะเป็น Super Thanks ก็ยินดีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มาถึงกับรถ Object สองหกแปดเวอร์ชันสี่ครับ เปิดมาถึงนี่ซัด อูเดสสิบหกเข้าไป ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยที่ผู้เล่นชื่อว่า Scatter นะครับ Scatter Underscore แล้วก็เข้ามาถึงก็เข้ามาดันเลยครับ เข้ามาเล่นกับ line Heavy Tank ด้านหน้าครับ หันมายิงไลออนไป แม่หกร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วก็บล็อก Object สองหกแปดเวอร์ชันสี่ มาได้ด้วยนะครับ อยู่ใน map Westfield เกิดทางฝั่ง ตะวันตกนะครับ ซึ่งมีธงกลางอันเดียว ต้องชิงธงกันอันเดียวเป็นธงกลางนะครับ หันมาอีกทีหนึ่งสำหรับ Chieftain ครับ บล็อกได้แล้วสวนเข้าไปครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แม่ด้วยความโหดมี mark เข้ามา สาม mark ด้วยบล็อกได้นะที่สอง รอโหลดครับ เล่นใครเอ่ย เล่นเวอร์ชั่นสี่ด้วยกันนี่แหละ เล็งแล้วก็ซัดเข้าไปเต็มๆครับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อกี้เขายิงเข้ามาก็ track เหลืองๆเท่านั้น ในเกมนี้มีจอนด้วยครั้งละหนึ่งคันนะครับ มี tier เก้าและ tier สิบนะอยู่ในห้อง tier เก้านะ อีกนัดหนึ่งสำหรับเวอร์ชันสี่ ไม่ได้หนีไปไหนครับ ซัดเข้าไปเต็มๆ หกร้อยสิบสาม แหม่นิ่มๆครับ เอาลูก heat มาเป็นลูกทองเล่นเป็นลูกหลักเลยนะครับ ซึ่งลูกธรรมดาก็เอาติดมานิดหน่อยครับ เล็งนัดถัดไปสำหรับ ห้าสิบ ที พี จิกหัวไป โอ้โห เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้า นะ เน้นเน้น เน้นเน้นลูกฮีท เน้นเน้นเข้าเนื้อเนื้อเต็มเต็มนะครับโหลดใกล้เสร็จก็จัดเข้าไปเนื้อเนื้อสำหรับ ไอ เอส สาม เวอร์ชันสอง ข้างป้อมเข้าไปเต็มเต็มอีกหกร้อยห้าสิบโอ้โหรี damage กันแบบเมามันมาก สกอร์ยังไม่ทันไปไหนดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ซัดเข้าไป ห้าพัน ไปแล้วครับ แล้วก็ คิว ห้าสิบ ที พี ไปด้วย โอ้โห คิวแรกของเขาอย่างโหดนะครับ เน้นเน้นเนื้อเนื้อไถลงมาจิกหัว ไอ เอส สาม อืมแล้วก็วิ่งชนไม่ทันครับเพื่อนคิวไปก่อนครับ ชนคันนี้ก็ได้ครับ <laughs> ชน วี แซด ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ครับแม่แล้วก็ราบเรียบเป็นหน้ากลองครับ ไหวจริงๆไถต่อครับ มีคนเข้าไป cap นะฮะ เข้าไป cap ที่ฐานสองคนแต่ว่าใช้เวลา cap นานอยู่นะครับสำหรับฐานกลาง Scatter ก็วิ่งครับวิ่งเข้าไปหาวง cap เลยครับโอ้โหไม่ได้ สนใจ แล้วเพื่อนก็วิ่งตามเข้ามาครับ คนแรกที่เห็นก็ ดับเบิลยู ที ครับแล้วก็เรียบร้อยครับเก็บไปเป็นสอง kill แล้วก็เข้ามาอยู่ในวง cap คันที่สองที่ cap อยู่ก็เป็น Standard B ครับวิ่งเข้าไปชนโอ้โหสามร้อย โอ้โห วิ่งชนเป็นพันนะครับแล้วก็ซ้ำอีกสี่ร้อยเรียบร้อยครับวิ่งชนนี่โหดมาก วิ่งชนโหดมากแล้วก็โอ้โห จอมไถเลยนี่นี่คือจอมไถของจริงครับไถแบบไวมาก โดนยิงเข้ามาบล็อกได้สบายๆเอาเห็นจอนด้วยครับ Conqueror จี ซี หันมาสักนิด อยู่ไหนอยู่นี่ซัดแม่หายไปไหนหายไปไหนครับไม่รู้หายไปไหนครับ เล็งดีแล้วนะเมื่อกี้ ว่าเล็งดีนะ เออแต่ไม่รู้ว่าลูกหายครับ มีต้นไม้บังด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าหายไปในใบไม้ใบไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โห แต่ไม่สนนะครับยิงไม่โดนไม่อะไรไม่เป็นไรครับเดินต่อหันมาอีกทีหนึ่งเจอสโกด้า ที ห้าสิบ ครับโหลดเป็นลูกธรรมดาครับเล็งสักนิดแล้วก็ ซัดครับโอ้โห เขามากับดวงด้วยนะครับนอกจากว่าฝีมือแล้วต้องมีดวงด้วยครับซัดนั่นนี่เข้าไป หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ครับหัวบินไป โอ้โหเต็มเต็ม สองคันสุดท้ายครับ Object สองหกแปด แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบ เอ็ม เอ็กซ์ สิบสามเก้าสิบ นี่อยู่ด้านหลังครับไม่สนใจแล้วครับ วิ่งเข้าหา Object สองหกแปด ครับ โอ้โหตอนนี้ยิงไป เก้าพัน ครับ เก้าพัน ครับ คันสุดท้าย ไฟติดแล้วด้วยอยู่นี่ครับวิ่งใส่เลยครับ แล้วชนด้วยนะครับวิ่งใส่ยิงเข้าไปเมื่อกี้หกร้อยเก้าสิบสี่ชนอีกหกร้อยสี่สิบเก้าโอ้โหเอาเรื่องจัดๆวิ่งชนอีกทีนึง เรียบร้อยครับ โหดจริงๆ จอมไถในตำนานแม่ เรียกว่าเปิดเกมมาไถ เล่นเร็วตั้งแต่แรกเลยนะครับ โอ้โห มันมาก มันมากจริงๆนะ ก็ เอ็ม แตกไปครับ ได้ Ace Tanker นะครับ ก็ได้เหรียญส่วนตัวมาเพียบ แล้วก็เหรียญ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับ Steel Wall ครับ กำแพงเหล็ก แล้วก็ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่ ได้เงินมาแสนหนึ่งครับ ค่าประสบการณ์ สองพันสามร้อยสี่สิบ ชื่อในเกมก็ Scatter Underscore นะครับ ในเกมนี้ก็ยิงไปเยอะนะครับ ยิงไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ damage ด้วยกัน โอ้โห แล้วก็เป็นเกมไวด้วยนะ ห้า kill ด้วยกัน แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ยิงไป สิบสี่ นัด เข้าเป้า สิบสาม เจาะเกราะ สิบสาม คือเน้นทุกนัดนะ ที่ไม่โดนก็คือ นัดที่ยิงอาร์ตี้นะ ไม่รู้หายไปไหน นอกนั้นโดนแล้วเข้าเป้าหมดเลย เจาะเกราะหมดเลยนะครับ damage รวม หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบ มีบล็อกไปถึง หกพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็มี assist อีก สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป หกพันหนึ่ง เท่านั้น เพราะว่าโดนยิงมานิดหน่อยครับ แล้วก็ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นสี่พัน ยุทธปัจจัยไม่เสียด้วยนะครับ ก็เหลือเงินมาใช้ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอ้ เป็นเกมที่ไวมากนะครับ ไวมาก ใช้เวลา เล่นไป ห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ยิงเป็นหมื่น ห้า นาทียิงเป็นหมื่น เป็นจอมไถในตำนานจริงๆนะ แล้วก็เร็วแข็ง แล้วก็ในเกมนี้นี่โชว์ประสิทธิภาพปืนได้แบบดีมากครับ น่าจะปรับแต่งกันมาดีนะ ก็ค่อนข้างที่จะแม่นเข้ามาเล่นในระยะยิงได้หวังผลด้วยนะครับ ก็มีนัดหนึ่งที่มันไม่โอเคก็คือที่ไปยิงอาร์ตี้เท่านั้นนะครับ โอ้โห สนุกมากสำหรับ Scatter กับ Object สองหกแปด เวอร์ชันสี่ นะ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สามารถสนับสนุน Nicky ที วี ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิก หรือว่าจะส่ง Super Thanks กันก็ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ